GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่าครับ ยังอยู่ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 กันนะครับผม วันนี้ผมยืนอยู่หน้าบูธหนึ่ง ซึ่งเราจะไม่ได้มาลองแล้วเล่ารถรุ่นใดเป็นพิเศษ เพราะเขาเป็นน้องใหม่ ขอ welcome สู่ตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการกับแบรนด์รถยนต์จากเวียดนาม Vinfast ครับ Vinfast เนี่ยถือเป็นแบรนด์ที่อยู่ในกระแสเรื่องหนึ่งก็คือเขาเป็นแบรนด์เวียดนามที่ไปไกลถึงสหรัฐไปไกลถึงยุโรป เข้าตลาดหุ้นที่สหรัฐแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับถือเป็นโอกาสอันดีที่แบรนด์เวียดนามเนี่ยได้มาเปิดตัวพร้อมกับเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาครบทุก line-up ตามที่เห็นหมดนี่เลยนะครับผม Vinfast เป็นยังไงเทปนี้ผมจะแนะนำแบรนด์และตัวรถคร่าวๆให้ฟังกันนะครับผม ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักแบรนด์ Vinfast ครับ Vinfast เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่มาจากฝั่งทางเวียดนามนะครับโดย Vingroup Vingroup เนี่ยถ้าเทียบก็คือเหมือนเศรษฐีตระกูลแบบ top 3 top 5 ของประเทศเราครับเขามีธุรกิจหลาย ๆ อย่างทั้งอสังหาริมทรัพย์โรงแรมและธุรกิจอื่น ๆ เต็มไปหมด ซึ่งรถยนต์เนี่ยของ Vingroup เนี่ยถือเป็นธุรกิจใหม่ล่าสุดที่เขาสร้างขึ้นมาตาม passion ของเจ้าของนั่นเองนะครับผมโดย Vinfast เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเขาได้รับการสนับสนุนความช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยจากทาง BMW รวมถึงการออกแบบที่เห็นทั้งหมดเนี่ยที่ดูสวยงามเนี่ยก็คือได้สำนักออกแบบที่ชื่อ Pininfarina เนี่ยช่วยออกแบบรถของเขานะครับให้ออกมาดูดีอย่างนี้เช่นกันนะครับผมสำหรับ Vinfast ในประเทศไทยเนี่ยที่มาในเวอร์ชันพวงมาลัยขวาแน่ๆเลยนะครับคือข้างหลังผมนี่นะครับผมมี VF E34 แล้วก็ VF5 ซึ่งถือเป็นรถไฟฟ้า compact ตัวเล็กเนี่ยซึ่งจะเป็นตัวที่น่าจะมาทำตลาดอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ เพราะมีภาพหลุดมาแล้วว่ามีการวิ่งทดสอบในประเทศไทยไปแล้วนะครับผมแต่ Vinfast ที่มาเปิดวันนี้นะครับมีทั้งตัวเล็กสุดอย่าง VF3 ที่ดูเป็นกล่องน่ารักน่ารักสไตล์คล้ายๆรถลุยอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มี VF5 VF6 VF7 VF8 VF9 ไล่ตามขนาดเลยครับ 6 เป็น subcompact 7 เป็น compact นะครับผม 8 ก็เป็น SUV ไซส์ที่แบบขนาดกลางขึ้นมาแล้วก็ 9 เป็นไซส์ใหญ่ไปเลยนะครับผมซึ่งทั้งหมดเป็นไฟฟ้านะครับและที่อยู่บนเวทีในงานนี้นะครับเป็นคอนเซปต์กระบะของตัว Y ซึ่งเป็นกระบะจาก Vinfast ที่เป็นกระบะเชิงไลฟ์สไตล์นะครับลักษณะของเขาต่างๆ ทั้งเทคโนโลยีตัวกระจกมองข้าง การใช้งานห้องโดยสารรวมถึงทุกสิ่งที่เขาใส่มาเป็นแนวของรถแห่งอนาคต และออกแบบมาสวยงามมากเลยครับผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าข้อมูลล่าสุดที่พอจะได้ก็คือทาง Vinfast ยังไม่ได้เปิดให้เรา เข้าไปดูตัวรถว่าลักษณะหน้าตาต่างๆ งานประกอบหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่พอจะ พูดได้ก็คือ ชื่อเสียงของ Vinfast ในตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังสร้างตัว ก็ต้องบอกกันว่าใครที่ชอบลองของใหม่หรืออยากเป็น trendsetter ครับ Vinfast ผมว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าลองมาดูแล้วก็ลองดูสไตล์รถของเขาว่า เอ้ย มันดูแล้วแบบน่าสนใจไหมน่าจับตามองไหม และถ้าเป็นส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมมองว่ารุ่นที่ขายประเทศไทยแล้วน่าจะไปได้ดี ประมาณก็คือประมาณ Vinfast 7 Vinfast 8 Vinfast 9 ซึ่งเป็นรถไซส์และหน้าตาที่ผมว่าตลาดประเทศไทยน่าจะให้การตอบรับดี แต่สำหรับเจ้า E34 แล้วก็ VF5 ที่จะมาก่อนเนี่ย ก็ต้องมาดูกันแล้วว่าสเปคกับราคาจะถูกใจหรือเปล่า เอาเป็นว่าผมอยากเชิญชวนให้ทุกคนลองมาดูตัวจริงของเพื่อนบ้านในอาเซียนเราที่สร้างแบรนด์รถจนไปถึงระดับยุโรปและอเมริกาได้อย่าง Vinfast ดูนะครับว่า ถูกใจกันไหม น่าสนใจไหม พอจะเป็นตัวเลือกที่ไปสู้กับฝั่งจีนได้หรือเปล่า เราลองมาดูกันนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ คือ GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่า Vinfast ครับ ตัวจริงทั้งหมดพบกันได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 นี้ครับ พบกันใหม่ในเทปถัดๆไป สวัสดีครับ